ងាញ់ទៅហើយជួយទៅអូអេនជីផង។
มาค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mo Smile นะคะ วันนี้นะคะ หนูจะพาทุกคนมากินเฟรนช์ฟรายทอดกันนะคะ กับ ซอสมายองเนสนะคะ ทุกคนมาเริ่มกินกันเลยค่ะ ซอสมายองเนสนะคะ ตัวนี้ <laughs> หนูทอดไม่ค่อยกรอบเลยนะคะ แบบว่าหนูกลัวมันไหม้อ่ะ มันก็รีบเอาขึ้นไปเนาะ ไม่ค่อยกรอบเลยนะคะ อืม แต่ก็อร่อย แต่ก็อร่อยนะคะทุกคน มันไม่ค่อยกรอบนะคะ พรุ่งนี้หนูได้ถ่ายบรรยากาศยามเย็น เอ้ย ยาม ยาม เอ่อ บรรยากาศตามทุ่งนานะ พรุ่งนี้หนูได้ หนูน่าจะถ่ายได้ ได้ ได้ <laughs> ได้ถ่ายยะตามทุ่งนานะพรุ่งนี้ วันนี้ถ่ายในบ้านไปก่อนนะคะ ว่าจะถ่ายในบ้านอยู่วันนี้ แล้ว ควายไม่ได้ผูกที่เดิม หนูก็เลยไม่ได้ไปถ่ายตรงป่าไผ่เหมือนเดิมเนาะ แอบกินเล่นไปนิดนึงนะคะพี่ๆก็เลยเหลือเท่านี้
ยังไงเธอ
อืมเดี๋ยวเตี้ยบ่
น้ำได้เหรอ
ลองกูไป
ยกมือว่าจอ
<laughs> ย่าหนูขออีกนะคะ อร่อยเดี๋ยวหนูแบ่งให้ย่าหน่อย เพราะว่ามึงกินหนูแบ่งให้ย่า
มันอ้อยมันอ้อยกลายข้าว
นี่ยังซีรุสัน
ยังไงเธอ เฮ้ย เดี๋ยวจะเอาเองสิปัง
มาค่ะพี่ๆโทรศัพท์หนูดับนะคะพี่พี่ ไม่ได้โทรศัพท์หนูดับ โทรศัพท์มันดับเครื่องไปเลยอะ
การเยอะการเยอะยังไงตัวตัวเองแต่เอง
อืมแล้วก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เฟรนช์ฟรายกับมายองเนสนะคะ อร่อยมากๆ แต่ว่า หนูแอบกระซิบ หนูแอบกินไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็เลยแบบอิ่มแป้เลยนะคะ อิ่มแป้เลย ก็ทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe หนูด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนูด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ พี่ๆ หนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย